ดังนั้นช่วงเวลา4 ทุ่ม คุณยืนยันได้ไหมว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือ
หมายความว่าถ้าดูตามนี้นะใช่ป่ะฮะ คือหน้าเรือจะมี2คนนะฮะ
เปิดภาพใหม่
น่าจะเป็นปอ
ให้คุณเต้อธิบาย
แต่ถ้าเป็นเสื้อเนี่ยเสื้อมันเป็นเสื้อของกติกนะครับ
ค่ะ
คนขับก็ต้องเป็นโรเบิร์ตนะครับด้านหลังคนขับก็ต้องเป็นจ็อบ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วซ้ายมือของโรเบิร์ตนะครับที่นั่งอยู่ตรงพำนักท้ายเรือไม่ใช่ท้ายสุดนะฮะแต่หันไปหน้าเรือต้องเป็นแซน
อืม อืม ภาพต่อไปค่ะ
แต่ผมไม่เห็นแตงโมนะฮะ
ค่ะ
ส่วนคนอื่นจะเห็นก็แล้วแต่ผมมองว่า
คุณคนช่วยหาหน่อยว่าน้องแตงโมอยู่ตรงไหน
น้องแตงโม
เพราะว่าถ้าตามสิ่งที่ คนบนเรือให้การภาพในช่วงเวลานี้ แตงโมยังต้องอยู่บนเรือนะ
ต้องอยู่บนเรือสิครับเพราะว่าภาพถ่าย
ก่อนจุดเสียชีวิต
21.56 ยังอยู่ใกล้ๆสะพานพระราม 8 อยู่เลยที่กอดกับกติก
แล้วภาพลักษณะนี้ต้องเอาไปวิเคราะห์อะไรอีกไหมคะเพราะว่าภาพมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าเอ้ยช่วงเวลานี้จริงเปล่าคุณเต้เอามาช่วงเวลานี้จริงหรือเปล่า
คือตอนนี้ อันนี้คือพยานหลักฐานทางราชการ
ค่ะ
แล้วผมทำหนังสือทางราชการขอมา
โอ้คุณแล้วก็ละเอียดนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่พยานหลักฐานเท็จ และไม่ใช่พยานหลักฐานที่มาต่อเติมเพิ่มเติม
อันนี้คือส่งเข้าไปกับตำรวจเรียบร้อยแล้วด้วย
ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ให้ DSI ไปแล้วด้วย
ครับผมแล้ว
ดังนั้นโกหกไม่ได้แล้วนะ
โกหกไม่ได้ฮะเพราะว่าถ้าโกหกผมก็ต้องการเป็นคนให้พยานหลักฐานเท็จต่อเจ้าพนักงาน